เอ๊ะ คือเรากินยังไงคะกันแดดบีบหลอดเราก็กินเหรอ เฮ้ยกินแล้วไม่ต้องทากันแดดหรือเปล่าพิมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมาดูคลิปพิมเราเชื่อพิมนะ มันทำให้พิมกล้าที่จะออกไปถ่ายรูปกับแสงแดดมากยิ่งขึ้นนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ ถ้าฟังเสียงแบบอูอีอูอีนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าช่วงนี้แบบอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะจนแบบไม่สบายวันนี้ก็เลยมีความแบบเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพิมมีตัวที่พิมรู้สึกว่าพิมค่อนข้างที่อยากจะมารีวิวมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่สบายอยู่ก็จะต้องรีบมานะคะ เห็นชื่อคลิปเราเนาะว่าวันนี้พิมจะมารีวิวกันแดดแบบกิน ซึ่งแบบเอ๊ะ คือเรากินยังไงคะกันแดดแล้วมันเป็นกันแดดแบบบีบหลอดเราก็กินหรอหรือว่าอะไรยังไงแล้วมันจะไม่เป็นอะไรหรอ ก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันหลายๆคนอาจจะเดาไปแล้วเนาะว่ากันแดดแบบกินจะต้องเป็นกันแดดที่มีราคาสูงแน่เลย แต่ว่าตัวเนี้ยที่พิมจะเอามาคือราคาน่ารักมากๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกันนะคะ ว่าแบบกันแดดกินมันกินยังไง แล้วมันกันแดดได้ยังไงแล้วจะช่วยอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือวิตามินกันแดด iDay นะ เพิ่งได้รับรางวัล L สดๆ ร้อนๆเลยนะคะ ในปีนี้ก็คือสาขา Best Star Beauty Supplement นะคะ และก็ยังไม่พอทางแบรนด์เนี่ยแกะแคปซูลเอาไปวิจัยร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เลย เพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อยกระดับแบรนด์ด้วยเนาะแล้วพิมก็ว่ามันค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเลยว่าข้างในเนี่ยอย.จะสวมไหมเอาไปเช็คกันแล้วจะตรงไหมกินแล้วสบายใจได้แน่นอนอ่ะพอพูดถึงคำว่าวิตามินกันแดดเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยกินแล้วไม่ต้องทากันแดดหรือเปล่าพิมจะบอกว่าไม่ใช่นะคะ เป็นความเชื่อที่ผิดนะ มันก็ต้องทาเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแดดเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายแค่ทำให้แบบเฮ้ยเราผิวคล้ำลงเราจะไม่สวยหรือเปล่าเราจะนู่นจะนี่หรือเปล่า แดดมันมีอันตรายมากกว่าที่ทุกคนคิด เพราะว่าในแดดเนี่ยมันก็จะมีรังสี UVA UVB เนาะซึ่งพวกนี้แหละมันจะทำลายไปถึงเซลล์เลย หรือว่าอาจจะทำให้แบบ worst case ทำให้โรคร้ายต่างๆ มาเช่นมะเร็งผิวหนังอะไรแบบนี้อันนั้นคือความน่ากลัวของแดด เพราะฉะนั้นการที่เรากินวิตามินกันแดดเนี่ยจะเหมือนกับเราดูแลแบบชั้นในทุกคนชั้นในของเรา ลดการเบลอลดการทำลายลดการอักเสบไประดับเซลล์เลย เพราะฉะนั้นทั้งกินแล้วก็ทาเนี่ยจะช่วยทำให้เสริมกันไปนะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะกันแดดแบบทาป้องกันอันตรายจากแดดที่เรามองเห็นได้นะคะ ส่วนกันแดดแบบกินเนี่ยป้องกันอันตรายจากแดดที่เรามองเห็นไม่ได้ที่มันอยู่ข้างในเรานั่นเองนะคะ มาเป็นคำถามที่ว่าการทำงานของวิตามินกันแดดตัวนี้จะทำยังไงมันถึงกันแดดได้ ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะคะ ที่พิมบอกว่าในแดดเนี่ยจะมีรังสี UVA UVB เนาะซึ่งเจ้ารังสีพวกนี้นะคะ ที่จะทำให้เราผิวคล้ำขึ้น หรือว่าจะเป็นโรคต่างๆที่มากับแดด ทีนี้เนี่ยพอแบรนด์เขาคิดค้นวิตามินตัวนี้ออกมานะคะเขาก็เลยหาสารสกัดอะไรก็ตามนะคะ ที่สามารถมีคุณสมบัติช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยทนต่อแดด หรือว่าสิ่งที่สามารถจะปกป้องผิวเราจากรังสีพวกนี้ได้เนาะตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยมีสารสกัดจาก Red Orange Complex หรือว่าส้มสีเลือดนะคะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นคุ้นๆตากันอยู่ว่าที่เป็น ส้มแล้วตัวเนื้อส้มของเขาเนี่ยจะมีสีแดงๆเนาะซึ่งเจ้าส้มสายพันธุ์นี้นี่แหละที่จะช่วยป้องกันรังสี UVB ได้นะคะและเขาก็จะมีสารสกัดจากผลไม้อีก 3 ชนิดนะคะนั่นก็คือ Acerola Cherry Grape Seed แล้วก็ Mangosteen นะคะซึ่ง 3 ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบจากแดดนั่นเองซึ่งวิธีการทานของพิมเนี่ยพิมก็จะทานเจ้าตัว I-Day 1 เม็ดก่อนออกแดดแต่ถ้าวันไหนที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแดดหรือว่ารู้ว่าเราจะต้องอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆไปทะเลไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพิมก็จะทานเบิ้ลไป 2 เม็ดเลยแล้วก็ทากันแดดหนาๆไปเพื่อที่จะป้องกันผิวเราจากการไหม้แล้วก็การ burn แล้วก็การอักเสบของแดดนั่นเองนะคะนี่ส่วนอีกตัวหนึ่งที่พิมทานอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้ทานคู่กันนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยน้องไอยอนพลัสนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทานเพื่อป้องกันผิวที่จะเสียจากปัจจัยภายในไม่ว่าจะเป็นความเครียดเอ่ยหรือว่าอายุที่มากขึ้นความแก่อะไรใดๆนะคะเพราะว่าก็ต้องบอกว่าในเรื่องของปัจจัยภายในเนี่ยสามารถที่จะมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเห็นผลได้กับผิวของเราจริงๆนะหรือว่าใครนะคะที่ผิวคล้ำเสียจากแดดมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทานไอยอนเพื่อที่จะบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูเพื่อที่จะให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาสวยกลับมาดีเหมือนเดิมได้เหมือนกันตัวเนี้ยถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยเขาเหมือนเป็นวิตามินเซลฟี่อะทุกคนคือคุณหมอกุ้งเนี่ยเขาคิดออกมาแล้วว่าเวลาที่เราถ่ายรูปอะสิ่งที่สำคัญของเราที่มันจะทำให้รูปของเราสวยเลยก็คือในเรื่องของผิวเนาะซึ่งทานตัวนี้ไปคู่กับ I-Day นะคะก็สามารถที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยแล้วก็ดูสุขภาพดีแล้วก็ดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นได้ตัวไอยอนเนี่ยเขาก็จะมีสารสกัดจากเซรามายข้าวญี่ปุ่นเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดการสร้างเม็ดสีแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มลื่นนะคะและก็มีคอลลาเจนตัวนี้เลยซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็ทำการวิจัยร่วมกับคณะเภสัชมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เหมือนกันซึ่งได้รับผลการวิจัยแล้วก็ยืนยันนะคะว่าสามารถลดการสร้างเม็ดสีเมลานินได้จริงแล้วก็สามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะพิมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมาดูคลิปพิมแล้วเชื่อพิมนะพิมก็ไปดูมาแล้วจริงๆว่าคุณหมอกุ้งเขามีงานวิจัยมารองรับ บางทีศัพท์แพทย์พิมอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าคุณหมอกุ้งเขาทำคลิปสั้นๆนะคะใครที่สนใจสามารถไปดูในเพจหรือว่าใน Instagram ได้เลยเดี๋ยวพิมจะขึ้นไว้ให้นะคะไปดูคุณหมอกุ้งที่แบบมาพูดในเรื่องของงานวิจัยพิมว่าน่าสนใจมากๆเลยวิธีการทานตัวไอยอนเนี่ยพิมก็จะทาน1แคปซูลเหมือนกันนะคะส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็ดูตอนนี้เลยนะคะช่วงเนี้ยพิมรู้สึกว่าพิมผิวดีขึ้นอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบทั้งทานวิตามินแล้วก็ช่วงนี้อินกับการทา oil มากเลยนะคะมันก็เลยทำให้แบบผิวดูดีขึ้นช่วงนี้พิมก็แบบทานวิตามินหนักมากจริงๆนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีช่วงที่เว้นนะคะเพื่อนๆทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะพิมทานวิตามินไปก็จะมีช่วงที่เว้นด้วยเนาะซึ่งตอนนี้รู้สึกพอใจกับผิวตัวเองมากๆเพราะว่าผิวมีความนุ่มลื่นค่ะทุกคนแล้วก็เห็นไหมว่า ขีดไปไม่ได้มีการแบบมีความผิวแห้งเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ในตัวไอยอนเนี่ยเขาก็จะมีคอลลาเจนเขาทำให้ผิวเรานุ่มลื่นได้ด้วยนะส่วนตัวไอเดย์ที่เป็นวิตามินกันแดดนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองออกแดดแล้วมั่นใจมากยิ่งขึ้นน่ะรู้สึกว่า มันทำให้เราสามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้โดยที่เราไม่ต้องแบบคอยหลบๆซ่อนๆแดดอ่ะมันจะมีความเต็มที่มากขึ้นพูดอย่างนี้ดีกว่า ล่าสุดพิมก็ไปทริปต่างจังหวัดมาใช่ไหมคะ ตอนไปทะเลก็คือรู้สึกว่าตากแดดแล้วผิวก็ไม่ได้มีความหมองมากยิ่งขึ้นก็คือปกติเลย ตอนที่ไปภูเขาเนี่ยเป็นแบบแสงตอนเย็นพิมก็ไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นมันทำให้พิมกล้าที่จะออกไปถ่ายรูปกับแสงแดดมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเหมือนเราทาครีมกันแดดเคลือบไว้ก็คือเราทั้งกินแล้วก็ทากันแดดเลยนะคะ รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ happy กับการทำกิจกรรม outdoor มากยิ่งขึ้น เพราะว่าผิวมันทนแดดมากขึ้นนะคะ แต่แนะนำสูตรของเขานิดนึงว่าสำหรับใครที่จะซื้อกินตามเนี่ยพิมมี 4 สูตรเผื่อปัญหาผิวแต่ละคนนะ สูตรที่ 1 ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรเลย แต่ว่าแบบอยากทำให้ผิวกระจ่างใสถ่ายรูปแล้วก็ happy สนุกมากยิ่งขึ้นแบบ no filter เลยนะคะ ก็ทานแบบพิมพ์น้องสีส้ม 1 น้องสีดำ1นะคะ สูตรนี้เนี่ยก็จะเป็นการบำรุงแล้วก็ป้องกันไปในตัว สูตรที่ 2 นะคะใครที่มีสิวหรือว่ามีรอยดำเนี่ยก็สามารถที่จะทานแบบสูตรที่ 1 ได้เลย แต่ถ้าใครออกแดดบ่อยๆ ก็ double น้องตัวสีส้มไปเป็นวันละ 2 เม็ดนะคะสูตรที่ 3 ถ้าใครมีสิวเยอะๆ รอยดำฝ้ากระเยอะๆนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นตัวไอยอน 2 เม็ดแล้วก็ตัวไอเดย์1เม็ด1-2 เดือนนะ เพื่อให้เขาแบบปรับแบบเร่งด่วนนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ลดมาอย่างละ 1 เม็ดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสูตรที่ 4 อันนี้จะเป็นแบบเข้มข้นเลยแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ถ้าใครออกไปทำกิจกรรมกลางแดดเยอะแล้วก็มีปัญหาอย่างที่ได้บอกไปเนาะสิวฝ้ากระเนี่ยก็สามารถทาอย่างละ 2 เม็ดได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ประมาณ 1-2 เดือน พอเรารู้สึกว่าผิวของเราโอเคขึ้นแล้วเราก็ลดมาเหลืออย่างละ 1 เม็ดเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ถ้าตัวของน้องไอเดย์จะอยู่ที่ 450 บาทของน้องไอยอนเนี่ยก็จะ 650 บาท แต่แนะนำเลยค่ะว่าทานคู่กัน นอกจากทานคู่กันแล้วจะดีแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่เลิศแล้วเขายังลดราคาด้วยโปรโมชั่นซื้อ 2 ตัวเหลือ 750 บาท เอาจริงๆแบบไม่ตำไม่ได้แล้วหรือเปล่า แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่รักผิวสำหรับใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆ วิตามินกันแดดราคาดีมีอยู่จริง อยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้พิมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย